สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง PWINNER นะวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวแพ็คเขียวนะทุกคนที่คลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะมาทำการรีวิวทุกคนดูนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีตัวไหนที่น่าเล่นสำหรับแพ็คนี้บ้างนะสำหรับอาทิตย์นี้ผมว่าแพ็คมันไม่ค่อยน่า เล่นเท่ากับอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วคือแบบว่ามาแบบดีทุกแพ็คเลยอะ ทั้งแพ็คม่วงแพ็คเขียวนะแต่อาทิตย์นี้มาแค่แพ็คเขียวนะแล้วก็เป็นแพ็คที่ตัวเล่นน่าเล่นน้อยมากนะ แต่ผมก็จะมาทำการดูทุกตัวเลยว่าแต่ละตัวน่าเล่นแค่ไหนผ่านหรือไม่ให้ทุกคนนั้น ได้ดูกันนะว่าจะผ่านไหมก็ แต่ละคนได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะแล้วก็ผมจะมาดูว่าแต่ละตัวที่คุณได้นั้นดีหรือไม่ดีสำหรับผมนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวเลยนะ มาลุ้นกัน สำหรับการรีวิวเรามาเริ่มจากตัวข้างบนสุดกันเลยทุกคนนั่นคือ นี่เลยเปโด เราจะทำการ กดโค้ด88นะคน สักครู่นะกดโค้ด88แล้วใช้โค้ดล่าสุดเลยอาโมริมผมจะใช้โค้ดอาโมริมในการเทียบทุกตัวนะทุกคน เราก็จะมาดูกันว่าโค้ดอาโมริม เทียบกับทุกตัว จะเป็นยังไงนะแต่ที่ผมไปดูมา อย่างเช่นโอบักเนี้ยใช้โค้ดอาโมริมก็จะไม่100นะแต่ผมก็จะมาเทียบกับอาโมริมให้ทุกคนดูว่า ค่าพลังที่ได้มาจะเป็นยังไงก่อนนะเป็นโค้ดใหม่ที่ หลายคนนั้น อาจจะมีนะเพราะว่าเป็นโค้ดที่ดีอ่ะ ไก่คนหนึ่งก็คือ ที่มีแทบทุกคนคืออลองโซ่นะอลองโซ่ก็ ไม่เปลี่ยนงั้นเราใช้อาโมริมเหมือนเดิมไป เทียบค่าพลังเลย ค่าพลังนะไม่มีแต่สีฟ้าสักอันแต่ว่าจะเป็นเน้นสีเขียวที่เยอะมากๆนะทุกคนก็ ค่าพลัง 96 แต่บัค SS นะตำแหน่ง SS 100 ไม่ใช่100 SS ได้ 97 นะทุกคนก็เป็นถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แอบบัคนิดนึงนะนี่ก็ skill ต่างๆก็มี ประมาณนี้เลย ก็สำหรับผมถ้าทุกคนได้ตัวนี้ผมถ้าจับมาลงสนามใช่ไหมถ้าไม่ใช่ทีมที่ มีค่า overall ที่สูงเกินไปผมว่าตัวนี้ถือว่าเอามาเล่นลองเล่นได้นะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นเลยก็ถนัดเท้าขวาอายุ37ด้วยโอ้ stamina น่าจะ เอาไปเล่นน่าจะน้อยนะทุกคน84ก็ถือว่าน้อยนะก็เล่นได้ไม่เต็มเกมด้วย ประมาณนี้เลยสำหรับเปโดเรามาดูตัวต่อไป มาที่ยานโอบักทุกคนที่ผมบอกเลยนะใช้อาโมริม ก่อนมาดูนี่ที่โค้ดอาโมริม stack โอ้โหคือค่าพลังคือเด่นๆเลย5อันฟ้าหมด อันนี้ คือ skill โกถือว่าเกือบครบเลยนะไม่รู้ว่าขาดอะไรก็เกือบครบอะ ก็ดูแค่ค่าพลังก่อนนะคนก็ peak power 80ที่เหลือ90สีฟ้าหมดโอ้โห ใช้เนียนอลองโซ่100นะอลองโซ่นี่คือ100เลย ก็ค่าพลังไม่ต่างนะก็แค่เพิ่มไปแค่ โอ้อเพิ่มไปแค่1นะเป็น100ก็ อันนี้ก็คูมันก็ได้99โค้ดของ AC ได้100อันนี้ก็ได้100นะ เฮ้ยอันนี้โค้ด AC นี่หว่าอันนี้โค้ดอะไรนะผมลืมแล้ว โค้ดบาร์เซโลนาปะใช่ฮันซี่ฟิกของบาร์เซโลนา ใช้นี่ไม่ได้ ก็ ใช้นี่ดิอลองโซ่ก็100นะคนสำหรับใครที่มีอลองโซ่ก็โอบัก100นะ ค่า stat ของโอบักนี่คือผ่านผมไม่ผ่านเลย ใครไม่มีใช้ ได้เลยก็เดี๋ยวเราไปลุ้น ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะสำหรับโอบักผมให้ผ่านเลยโอเค ตัวต่อมาที่ นี่ก็คือ อินนิโก้ชื่ออะไรอินนิโก้มาติเนสเหรอผมไม่ค่อยดูบอลลีกสเปนนะก็ดูค่าพลังของมาติเนสกัน มาติเนสอันนี้ก็จะเป็นนี่เลยประมาณนี้เลยมาติเนส ค่าพลังเกือบ90โอ้โห ถ้า90โอ้โหมันไม่ให้ค่าพลัง90หมดอะทุกคนโอ้โหผมไม่เข้าใจเลยโอ้โหนี่คือเกือบ90หมดอะไม่งั้นโอ้โหค่าพลังนี่คือไปเลยนะอีกนิดเดียว อาจจะแตะไป98 99ได้เลยนะถ้า90หมดอะ speed ช้ามากเป็นกองหลังที่ speed ช้า โอ้ยจัมโอเค โมงโอเคนะพลังป้องกันโอเคสูงเท่าไหร่เนี่ย182โอ้โหผมมองว่าตัวเล็กไปหน่อยนะ182ก็คือ กลางๆอ่ะแต่ไม่ได้สูงขนาดนั้นอ่ะผมว่าเล่น โอ้โหดูจาก skill ก็ เป็นผมผมไม่เล่นนะถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าผมก็ไม่เล่นแต่ถ้าไม่มีก็เล่นได้อ่ะ สำหรับตัวนี้ผมให้กลางๆนะผมไม่ได้ให้ผ่านขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ให้แย่ขนาดนั้นเลยผมมองว่า ระดับกลางๆตรงที่ค่าพลังเกมรับมันเด่นนี่แหละเด่นแบบแตะ9เกือบ93อันทุกคน โอ้โหแต่ speed ช้านี่แหละประเด็นอะ มีตัวดีกว่าก็ไม่ต้องเล่นนะทุกคนนะประมาณนี้สำหรับมาร์ติเนส ตัวต่อมาที่ผมได้เลยอีกตัวหนึ่งเลยนี่โอ้โห ตัวจากเรอัลมาดริดนะเป็นกองกลางนะสไตล์ box to box นะ ball control ดี tight possession ดี dribbling เกือบดีจ่ายบอลโอ้โหดีเลย มียิงด้วย kick power มีโอเค speed โอเคก็ skill นี่คือ skill มี double touch นะ double touch one touch pass โอเคก็เป็นกองกลางที่ถือว่าครบเครื่องนะ ไม่ได้ bug ไม่ได้อะไรเลยก็ ไม่มีก็ใช้ได้แต่ถ้ามีกลางที่ดีกว่าก็ ไม่ต้องใช้นะผมว่าแดนนี่ คาเบลลอสเหรอผมคาร์บอลอสอะไรอย่างเนี่ยก็ตัวจากมาดริดก็ไปคู่กับ ตัวบาซ่าเลยมาร์ติเนสก็กลางๆผมว่าไม่ได้ดีอะไรต่อไปดูตัวต่อไปเลย ซานติอาโกกิมิเนสนะสำหรับตัวนี้ตันกัสที่98นะสำหรับผมก็ โอ้เท้าซ้ายด้วยเป็นกองหน้าเท้าซ้ายสูง 182 ไม่ได้สูงมากจนเกินไป จาก AC มิลานโอ้โห มีตัวอื่นที่ดีกว่าก็เล่นได้นะผมว่าตัวนี้ไม่ได้แบบว่า meta จ๋า ข้ามได้ก็ข้ามตัวเนี้ยแต่ถ้าได้ก็ลองเล่นดูผมไม่รู้ว่ามันจะ bug จะเบิร์กอะไรหรือเปล่านะ สำหรับ speed เกือบดีสุด speed ต้นโอเค speed ไม่ให้ 90 ว่าผมไม่เข้าใจโคนามิ kick power เตะแรงด้วย แรงใช้ได้เลย ความแข็งแกร่งมี ยิงดีโหม่งดี โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ skill ก็ประมาณนี้เลย First Time Shot Long Range Curler One Touch อุ้ยมี One Touch ด้วยนะ มี super sub ด้วย อุ้ยเห็นอย่างนี้ มีของหน้ามี one touch pass ผมชอบเลย ไม่ต้องไปใส่ให้ แล้วก็มีชิ่ง 1-2 โอ้โห ถือว่ากิมิเนสผมให้ผ่านนะ กิมิเนสผมให้ผ่านเลย ต่อมาตัวจากอตาลันตาอุ้ยตั้ง100เลยเหรอ ว้าว <laughs> ผมได้ตัวนี้ผมตอนแรกผมคิดว่ามันเกลือ โอ้โหตั้ง100ตอนแรกเห็นค่าพลังแต่ยิง90โอ้โหนี่มา91แล้วนะอ๋อมันมี booster ไงใช่ไหม ลอง booster ออกดิโอ้ booster ออกก็ได้แค่98โอเค แต่นี้ booster ไง100ไปเลย โอ้โห kick power 91 ยิง91 โค้งแต่โค้งน้อยไปหน่อย speed ก็ เป็นกองหน้าที่ถือว่ากลางๆนะ สูงอะไรนะสูง 186ถือว่าสูงอยู่ ถนัดเท้าขวา มี first time shot heading นะ one touch pass อีกแล้วโอ้ยชอบเลย one touch pass เนี่ยกองหน้าที่ 1-2 ปื๊ดปื๊ดดีเลย ball control ถือว่าโอเค เป็นกองหน้าที่พลิกบอลได้นะ ยิงเองได้ ชงเองได้ มี one touch pass ชิ่ง 1-2 ก็ ผมให้ผ่านนะสำหรับตัวนี้ชื่อ เลเตกีโอเคอุ้ยไอชื่อนี้คุ้นเลเตกีได้ยินบ่อยอยู่ แต่ว่าให้ผ่านเลยตัวนี้โหมี booster 100 แจ่มจันเลยไป ต่อไป มาที่ตัวไฮไลท์เลย คาวิชาคาวาสเกเลียของเราโอ้โห101ไม่มี boost นะ โอ้ยมี boost ด้วยมี boost ถ้าไม่มี boost เท่าไหร่โอ้โหแต่ไม่มี boost ก็100แล้วอะทุกคนโอ้โหใครได้ไปโคตรโชคดีเลยแต่ผมไม่ได้ โอ้โหโคตรเซ็งเลย โอ้โห ผิวๆอ่ะยิงก็แตะโอ้โหถ้ายิงสัก90นี่คือโคตรเก่งแต่ยิงไม่ถึงว่าไม่เป็นไรนะ speed ก็โอเคแล้วโอ้โหสำหรับปีก ถ้าไปเล่นหน้า speed 90นี่โอ้โหถึงไม่แย่นะ โอ้โห kick power ยังแรงยิงอย่างแรงมีโอ้โห balance ไม่ให้แตะ90ผมไม่เข้าใจ โอ้โห ไม่ bug อะไรนะค่าพลังข้างในไม่ bug นะแต่ว่าถ้าเท้าขวาสูง183ผิวๆเลย skill double touch fighting long range curler pinpoint มีด้วย outside curler ไซก้อย เล่นได้สองฝั่งนะมี sole control โหขาด one touch pass ไปทุกคน อ้ายขาด one touch pass แต่อันนี้มี pinpoint pinpoint ก็ต้องไปเปิดใช่ไหมถ้าไปเน้นเปิดเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ไปทุกคน คาวาสเกเลียโหแน่นอนว่าผ่านนะทุกคนผมให้ผ่านแน่นอนตัวนี้ โอ้โห สุดอะคำว่า skill คือสุดอะแล้วนี่ตัวอีกตัวหนึ่งมี booster กองกลางนะทุกคน ตัน100นะ โอ้โห โอ้ผมไม่ได้เปลี่ยนโค้ชเลยสักตัวนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรดูตัวนี้ต่อ โอ้โห Striker Instinct นะ ค่าพลังโอ้โหบัก102บัก102โอ้บัก102บ้าไปแล้ว โอ้ โอ้นี่มันใครครับเนี่ยอันนี้มันใครครับเนี่ย โอ้ย SS 102ทุกคนเล่น SS ได้เลยลองเล่นดูใครเปิดได้ โคตรโชคดี ball control 94 tight possession เกือบโอ้โหเกือบ90 ball dribbling 88โอ้โหยิงก็ดีโอ้โหยิงสีเขียวปั่นสีเขียว speed สีเขียวหมดโอ้โห kick power ก็สีเขียวโอ้โห ผมว่าใครได้นี่คือโชคดีเลยโอ้โหมี double touch fighting first time heading โอ้โหทุกคน one touch ก็มีโอ้โหชิ่ง1-2นี่เลยแหละ meta ชิ่ง1-2มันต้องมีโอ้โห โคตรโชคดียังไงตัวนี้ก็ผ่านเลยโอ้โห มาลุยกันต่อ นี่เช็คกี้สูง176เท้าขวา สไตล์ hole player นะทุกคน เล่นปีกต่ำแต่ว่าเล่นปีกสูงได้แล้วก็ตรงกลางได้ AMF ได้นะ ค่าพลังโอ้โหเขียวเยอะจัด อะไรครับเนี่ย เวอร์จัดเวอร์จัดสีเขียวเยอะจัดโอ้โหยอมยอม ตัวนี้ผมก็ได้มาแต่ว่าจะไม่รู้ลองเล่นไหมก็มี one touch pass pinpoint ไม่เปิดโหม่งได้ through passing sole control outside curler heel trick long range curler โอ้ยมีอีกตัวหน้าเล่นนะเนี่ยปีกขวาไว้เปิดโหม่งตัวนี้เปิดโหม่งนะเป็น hole player เปิดโหม่งนะแต่ว่า ถ้าเปิดก็น้อยไปหน่อยนะน้อยไปหน่อยแตะ80ก็ดีแหละแต่ว่าผมว่าน้อยไปหน่อยสำหรับตัวนี้ผมว่า มีตัวอื่นก็เล่นได้ก็เล่นนะแต่ผมให้โอเคอยู่ไม่แย่มาดูตัวแบ็คขวาตัวนี้โอ้โหผมรู้สึกว่า ตัวนี้แอบดีอยู่นะขอลองเปลี่ยนโค้ดดิ เออ ไม่มีโค้ดที่พาไปถึง100ไหมเนี่ยไม่เอาตกไป98เลยทีนี้ น่าจะไม่มีไหมทุกคนไม่มีนะ โอเคผมว่าแค่นี้แหละ ความสูง188เล่นแบ็คขวาผมว่าโหสูงมาก อายุ20ด้วยดาวรุ่งด้วยไอ้นี่ใครก็ไม่รู้เนี่ยคริสเตียน มอสเควล่ามอสเควล่าผมไม่รู้จักชื่อนะขอโทษด้วยเกมรับแตะ90อันนึงที่เหลือ80ขึ้น85ขึ้นโอ้โหแน่นอนว่าเกมรับแน่น speed ตามคนเร็วด้วยเป็น defensive full back ก็แบ็กสายเกมรับก็โอเคนะมีpinpoint ไหมครับดูหน่อย ไม่มี pinpoint นะ เป็นแบ็กเกมรับไปเลย มี sole control sliding aerial blocker heading interception first time shot นี่แหละที่ผมบอกมี first time shot เวลาเปิดมุมก็เผื่อบินบอลกระชอกมาจากข้างหลังจากข้างแรกจากแถว 2 ก็ยิงได้เลยทุกคนตัวนี้ first time shot มีนะ มี fighting ด้วยโหถือว่าผ่านแน่นอนครับตัวนี้สำหรับคริสเตียนตัวนี้นะ ไปเรามาลุยกันที่ตัวสุดท้ายตัวจากบาเยิร์นมิวนิกนะทุกคนโหตัวจากบาเยิร์นมิวนิกตัวนี้นะ ก็เริ่มยังไงดีก็ผมไม่ค่อยมี true passing แล้วผมไม่ค่อยรู้จักตัวจากบาเยิร์นด้วยดิ box to box นะ ดูค่าพลังไหมโหเขียวเยอะจัด โอ้โหแพ็คนี้ถือว่าเขียวเยอะแต่ไม่แตะฟ้าเลยอะทุกคนมันจะแตะก็ไม่แตะอะจ่ายบอลเกือบแตะฟ้าเห็นไหมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่สำหรับผมผมไม่ค่อยให้ผ่านนะตัวนี้ แต่มี true passing นะ ตัวนี้มี true passing นี่ตามนี้เลย long range shooting man marking one touch pass outside curler true passing นะ aerial blocker ก็ประมาณนี้นะคนสำหรับการ์ดเขียววันนี้ก็ตามนี้เลยทุกคน ผมไม่รู้นะว่าเอาไปเล่นทุกคนจะเข้ามือแค่ไหนแต่สำหรับผมก็ประมาณนี้เลยทุกคน ก็แบบว่าผมไม่ได้เล่นทุกตัวนะผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งก็ แล้วแต่ทุกคนจะนำไปเล่นเลยนะว่าเก่งไม่เก่งก็สำหรับใครที่ลองแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าจะเก่งไม่เก่งผมก็อยากรู้เหมือนกันนะก็ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็ที่ผ่านเลยมีโอบักแน่นอน เปโดนี่ผมก็ให้ผ่านได้อยู่นะ มาติเนสไม่มีตัวหลังอื่นที่เล่นแล้วก็ไม่มีก็ไม่ดีก็เอาไปเล่นได้ไอตัวจากมาดริดนี่ก็เหมือนกันก็ไม่มีก็เล่นได้ แต่ผมไม่ให้ผ่านนะสำหรับผมเลยนะเพราะผมว่าทีมผมก็มีตัวดีอยู่นี่ไงกองหน้าให้ผ่านตัวจากนี่นะ จากเอซีมิลานให้ผ่าน จากอตาลันตาให้ผ่านแน่นอนคาวาสกิเลียผ่านแน่นอน ตัวโอเวเยอร์ตัวนี้ที่ตันร้อยก็ผ่านแน่นอน ตัวเปิดโหม่งตัวนี้ก็ให้ผ่านแน่นอน แบ็คขวาผ่านแน่นอน ส่วนบาเยิร์นก็ยังไม่ให้นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีอะไรที่จะเสนอแนะก็คอมเมนต์กันได้นะคนก็ให้เกียรติซึ่งกันแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ